เฮ้ยสวัสดีเจ้าเต่าทอง เรากลับมาแล้วนะครับกับ Grow Up นะครับผมกับหุ่นยนต์ชื่อว่าบัตกับผม Gunnerism เช่นเคยนะครับใน part ที่ 2 แล้วนะครับเป็นไงบ้างเจ้าเต่าทองเราไม่ได้เจอกันนานเลยฉันว่าฉันก็โอเคนะฉันชอบมาอยู่บนเห็ดนะฉันหากินบนเห็ด <laughs> จะไปกินอะไรบนเห็ดเหรอเจ้าเต่าทองเดี๋ยวเราไปตรงนั้นก่อนดีกว่าเนาะ มันมีแบบจืดๆอยู่ตรงนั้นอาจจะเป็น challenge ให้เราเล่นก็ได้นะไปเลยปีนขึ้นไปเลยวู้วู้วู้ เรามาเล่น challenge กันดีกว่าโอเคไปเลย ตาม challenge ไปโอ้ยตกไม่จะทันไหมเนี่ยมันแค่ไม่กี่วินาทีไปดิไป เร็วเร็วเดี๋ยวไม่ทัน วิ่งไปโอ้ยทำไมไม่กระโดดเรา เร็วเร็ว เร็วจะหมดแล้วอันสุดท้ายแล้วไป เร็ว เร็วโอ้ยอย่าตกอย่าตกเจ็ดอ้อ โอ้ยทันเว้ยเยี่ยมเก่งมากนะครับอันนี้เหมือนเป็น challenge เก็บบัตสูตรนะครับมันอาจจะทำให้แบบมีสูตรอื่นๆใส่ได้นะครับอาจจะแบบแข็งแกร่งขึ้นกว่านี้ไง โอ้โหอย่างนี้ต้องเล่นให้ครบนะครับ5 challenge นะเขาบอกว่ามันจะครบ1ครั้งนะครับแล้วก็ลูกแก้วนะครับผม ลูกแก้วนะครับคริสตัลนะครับเราต้องเก็บไปครบนะครับผมวันนี้จะขึ้นไปหายานแม่อย่างที่เราเคยต้องการที่จะไปเมื่อ part ที่แล้วนะครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปดูเลยดีกว่าว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่จะทำให้เราขึ้นไปถึงยานแม่ของเรา ไปเลยอุ้ยแถวนี้เห็ดเยอะมากครับ เห็ดมันเยอะจริงๆอ่ะมันถอนเห็ดบ้างได้ไหมเนี่ย ขึ้นเห็ดไปเลยเย่ โดดมาเกาะเห็ดขึ้นไป แล้วโดดขึ้นไปเลยครับตอนนี้ โดดไปเลยวู้ อุ้ยผมเห็นครับ ผมเห็นเหมือนตรงนี้ครับ น่าจะเป็นที่เกาะได้นะครับแล้วก็ สามารถจะยืดไปชน นั่นแหละมันเป็นเหมือนแหล่งอาหารให้กับต้นใหญ่ครับ เหมือนกับกระบองเพชรที่เราไปลองไว้เมื่อครั้งที่แล้วครับผม เราขึ้นไปลองดูเลยดีกว่านะครับน่าจะทำได้นะผมคิดว่าขึ้นไปถึงยานแม่เราได้แน่นอนเลยผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับโอเคไปเลยกด E ไป พุ่งไปเลยพุ่งไปชน โป้งใช่เลยเห็นไหมต้นไม้โตขึ้นจริงๆด้วยโอ้โหดูเรามีหลายเลยฮะเรามีหลายอันเลย ไปแล้วครับต้นไม้โตขึ้นจริงๆมันคือ energy สำหรับเพื่อให้ต้นไม้โต ใช่เลยครับเราต้อง connect energy นะครับผมสุดยอดในที่สุดเราก็มีวิธีสำหรับการขึ้นไปแล้วไปเลยบ๊อบขึ้นไปข้างบนก่อนนะเผื่อมีพวกคริสตัลอะไรให้เรานะครับ มีจริงๆด้วยขึ้นไปเก็บคริสตัลเลยบัสไป มาแล้วครับผมบัสเองขอคริสตัลหน่อยเย้ ไปเลยครับอันต่อไปเลย อันต่อไปอยู่ไหน จับไว้ ขึ้นไปเลยครับอันนั้นครับผมเห็นแล้ว มันอยู่ข้างบนนั้นไป อย่าเลยอุ้ยบ๊อบตกใจหมดเลยอ่ะอย่าเลยดิไปขยันปีนหน่อยบอสขยันปีนหน่อยบัสโอ้โหตอนนี้แม่งพูดชื่อมั่วตัวไปหมดแล้วฮะไม่บัสก็บ๊อบอะครับ <laughs> พูดสองชื่อผสมกันแล้วตอนนี้ไปเลยครับค่อยๆปีนขึ้นไปครับถ้าไม่ค่อยปีนก็กระโดดครับแต่กระโดดไม่ขึ้นครับติดหินครับผมไปเลยบัส ฟับเกาะไปแล้วมุ่งตรงไปเลยขึ้นดิขึ้นไม่ใช่ลง ขึ้นไปขึ้นไปชน บึ้ม เสริมพลังให้ต้นไม้โตขึ้นไปอีกเป็นยังไงบ้างโอ้โหต้นไม้เราโตขึ้นไปแล้ว สุดยอดเลยครับ โอ้ต้นไม้โตสูงขึ้นมากเลยอ่ะน่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูบนนี้ฮะน่าจะมีคริสตัลอีกอันนึงครับ ขึ้นไปเลย เก็บคริสตัลกันดีกว่า บัตลุยลูกพ่อบัตลูกพ่อ โดดไปดิอ้าวเจ้าพลอตอยู่บนนี้ด้วยพลอตว่าไงแฮร์รี่พอตเตอร์ เฮ้ยมีส่วนประกอบใหม่ด้วยอ่ะเปิดออกมาเลยเย้มันคืออะไรตื่นเต้นเข้าไปดู เข้าไปดูเลยเอ้ย ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่าเขาบอกว่าให้ลองกด F ดู อะไรอ่ะมายุ่งกับเราทำไมอ่ะ <laughs> น่ารักอ่ะ
เฮ้ยฉันเองฉันเองฉันคือแมลงฉันต้องการไปกับนายอ่ะ
นี่มาทำไมเล่าเราไม่ต้องการไปกับนายสักหน่อยนึงอุ้ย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 เฮ้ยมี2หลอดจริงๆด้วยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าถ้าเก็บอันนี้จะเพิ่ม energy กับเรา เรามี2หลอดแล้ว แต่ตอนนี้ผมยังงงอยู่เลยว่าไอ้นี่คืออะไรอ๋ออาจจะทำให้เราตกลงมาเบาลงแน่เลยอะ เหมือนให้เราค่อยๆตกอะครับเดี๋ยวลองใช้ดูเนาะ นี่ไงมันจะค่อยๆลอยไปได้ครับ เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเจ๋งมากเลยครับท่านผู้ชม แล้วพอเราถอดออกปุ๊บเราใช้ jetpack ต่อได้ มันสุดยอดมาก มาแล้วพลังใหม่ของเรา สุดยอดทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวตกแบบรุนแรงแล้วนะครับเพราะเรามีร่มชูชีพแล้ว ร่มชูชีพใน แบบฉบับบ๊อบนะครับผมบ๊อบอีกแล้ว <laughs> มันชื่อบัสเรียกมันบ๊อบตลอดเลยโอ้โหเปลี่ยนชื่อแล้วนะครับไปติดบ๊อบมาจากไหนผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ไปลุยขึ้นไปอีกครับใกล้ๆนี้มีอยู่อันนึงโอเคเดี๋ยวเราใช้อันนี้ไปชนได้อยู่นะ น่าจะถึงอยู่นะครับ ไปเลย ขึ้นไป อันนี้แหละที่เราต้องการ ลุย ลุย ถึงแล้ว เอาอันที่ใกล้ที่สุดนะครับ ไปเลย โอเคเตรียมตัว มุ่งไปเลย ไป ไปลงมาหน่อยเลี้ยวหน่อยลงหน่อย โอเคถึงแน่นอนบึ้มสุดยอดโตขึ้นไปอีกโตขึ้นไปแล้วใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วอีกหน่อยเดียวเองนี่คือการปลูกพืชสุดยอดนะฮะ เหมือนการใส่ปุ๋ยให้พืชนะครับแหมโตเร็วมากต้นไม้ขอจุด respawn หน่อย เปิดไปเลยนี่เป็นการเตะครับ หัดเตะบ้างอะไรบ้างจะได้ไม่เจ็บหัวเหมือนคราวที่แล้วไง <laughs> ถ้าเปิดข้างใต้เราเจ็บหัวเนาะแล้วก็มาเปิดข้างๆก็ได้นี่นะเนาะแล้วก็ทนเจ็บหัวไปต้องหลายครั้ง โอเคเราจะกระโดดตรงนี้ขึ้นไปนะครับแล้วก็ จะใช้ร่มชูชีพแล้วกันเนาะ โอเคลุยเลยฮะน่าจะไปถึงได้เร็วกว่านะครับโดดขึ้นไปเลย ซึบ ร่มชูชีพกลางไป ไปเลย ใช่เราจะไปอันนั้นครับ สุดยอดร่มชูชีพนี่มันดีจริงๆ ช่วยทุ่นระยะเวลาเราได้เยอะเลยนะครับ เราสามารถจะแล่นโลดเหินได้ หุยข้างล่างสวยงามมากครับ ไปต่อไปต่อเราจะไปให้ใกล้ที่สุดบัสลุย ใกล้ถึงแล้วอีกนิดเดียว เราไม่เห็นว่าตรงนี้อ้าวเฮ้ยแมลงมาทำไมอีกอะอุ้ยอุ้ย โอ้ยฉันติดฉันติดช่วยฉันด้วยฉันติด โลกนี้มันเหนือทุกคนจริงๆอย่ามาติดกับเราสิโอ้ยฉันติดฉันงงไปหมดอย่ามายุ่งกับบัส ไปเลยบัสไม่สนใจ ไปดีกว่าขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าครับเป็นความอดทนอดกลั้นอย่างสูงยงสูงส่งไม่ใช่สูงยงโอเคขึ้นไปเลยโดดขึ้นไปได้ไหมโอเค พอไปได้อยู่พอไปได้อยู่เจอแล้วอีกอันนึงดูซิใกล้ๆนี้มีไหม มีอันบนนั้นฮะแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ ต้องลองไปดูครับ ถ้าไม่มีก็ต้องใช้อันอื่นครับไปเลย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  นี่แหละ นี่แหละจับโอเค เล็งครับ กด E แล้วตรงไปเลยเพื่อน ตรงไปเลยขึ้นสูงไป ขึ้นสูงไป ถึงไหม ถึงไหมต้องถึงดิอุ้ยแต่มันไกลมากเลยท่านผู้ชม ถึงไหมเนี่ย ลงหน่อย ไม่ถึงเหรอ ไม่ถึง โอ้เสียใจมากอะ่ะ เฮ้ยมันมีกิ่งงอกมาอีกอันนึงอะ่ะอันนั้นน่าจะถึงนะโอ้ยอย่าเร็วอย่าเร็วจัดอย่าเร็วจัดเดี๋ยวตกใจเย็น แขนบัตนี่เหมือนกับจิ้งจกอะครับแบบ เกาะติดแน่นเหนียวหนึบนะครับโอเคไปเลย ลงลงลงไปไปไปให้ถึง ขอร้องล่ะ อันนี้ต้องถึงแน่นอน ขึ้นหน่อยนึงชนไปเลยบึ้มใช่เลยมันต้องแบบนี้ตอนนี้เรามีอีกครับ เรามีอันข้างงอกออกมาอีกอันนึง อ๋อมันก็จะงอกออกข้างๆด้วยนะครับ อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะมันเป็นเหมือนแบบกิ่งก้านสาขาทีนี้เราก็สามารถจะลองได้หมดเลยครับว่าอันไหนถึงไม่ถึงนะแต่ว่าตอนนี้เราไปเก็บคริสตัลข้างบนนั้นก่อนดีกว่าผมว่าผมต้องตกได้เลยคริสตัลนี้ น่ากลัวอย่างยิ่งฮะ เราต้องหาอะไรเกาะไว้สักหนึ่งมือก่อนฮะ ก่อนที่จะเก็บคริสตัลนี้ คริสตัลนี้อันตรายมาก เราต้องจับไว้มือนึง จับไว้มือนึงข้างๆครับ เอามือขวาจับไว้ก็ได้อึ๊บ แล้วมือซ้ายปล่อยครับเอามือซ้ายจับคริสตัลไว้อันนึงครับ แล้วจับมือขวาไว้ ใช่เลย นี่แหละทำให้เราไม่ตก <laughs> อุ้ยอุ้ยเสียวจังเลยยิ่งสูงเหมือนยิ่งหนาวน่ากลัวน่ากลัว อุ้ยปีนมาทั้งวันแล้วจนมืดแล้วเนี่ยไปเร็ว ว้ายอุ้ยผมกลัวจริงเนี่ยมันสูงมากเลยอะ แต่เราตกลงไปไม่ตายเหรอเรามีร่มชูชีพครับแต่ประเด็นมันคือกลัวตกแค่นั้นแหละมันกลัวไงมันเสียวเกาะไปเลยพักพวกเกาะไปเลยไม่เป็นไรมือเราเหนียวยิ่งกว่าตุ๊กแกจิ้งจกอย่าไปกลัวครับไปพอนั่งอย่างนี้เหมือนกบเลยไปเลยฮะ น่าจะถึงอยู่นะอันนี้ กด E ไปเลยไปเย้ บังคับไปถึงครับขึ้นไปเลย พอขึ้นเยอะไปแล้ว บังคับทิศทางหน่อยบังคับทิศทางหน่อยเอาให้ชนเอาให้ชน ถึงไหมเนี่ยถึงดิถึงนิดเดียวเองถึงไหมเนี่ย พระเจ้าช่วยแค่นิดเดียวทำไมไม่ถึงเนี่ยกด E เราเลี้ยวไปเลย เลี้ยวแล้วขึ้นครับ ชนไป บึ้มได้สุดยอดใช่เลยครับไปแล้วฮะตอนนี้จะสูงที่สุดแล้วตอนนี้700แล้ว700 เมตรแล้วเอา นั่นไงต้นไม้ถึงแล้ว โอ้ เป็นต้นเห็ด ต้นดอกเห็ดว้าว้า เฮ้ยโอ้โหไม่ให้ตั้งตัวเลยอะพอ cutscene ไปเป็นต้นดอกเห็ดนี้ผมแทบตกเลยครับผมในนี้ มันเป็นก้อนหินเราต้องเปิดออกมาผมว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่ข้างในนั้นไปเลยบัส โอ๊ยจะ หนักเหลือเกินก้อนหินพวกนี้ ดันออกไป ออกไหมเฮ้ยเจ้าแมงช่วยฉันหน่อยดิฉันไม่ช่วยหรอกฉันไม่ช่วยหรอกฉันบินหนีไปแล้วไอ้บ้าแล้วมึงมาทำไมทำไมมึงไม่ช่วยเราบัตแรงแรงน้อยเกินไปบัตดันไม่ไหวอ่ะโอ้ยหัวบัตนี่แบบถลายกับหินแล้วตอนนี้ออกมาก้อนหิน เอาเอ้ยอย่ามาถ้าไม่ช่วยก็อย่ามาขัดขวางการทำงานของบัสเข้าใจไหมเอ้ย อุ้ยหินใหญ่จังเฮ้ยเจอแล้วนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการนี่ไงโอ้โห มันแรงมาก มันดันแบบกระเด็นไปเลยฮะ ขี่ขึ้นไปได้ไหมขี่ขึ้นไปได้ไหมตอนนี้ขี่ได้ไหมเนี่ยถึงต้นจะโตสูงแล้วเราขี่ขึ้นไปอีกได้หรือเปล่าขี่ได้ไหม ขี่ได้อยู่ ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้โหเร็วมากใช่มันต้องแบบนี้ นี่แหละสุดยอดแล้วตอนนี้เราเกาะอยู่ตรงไหนเราเกาะอยู่ข้างใต้อุ้ยอุ้ยเสียวกางร่มได้ไหมเนี่ย ปล่อยแล้วกางร่ม ปล่อยแล้วกางร่มว้ายกางร่มโอ้โหเกือบกางร่มไม่ทันไปที่ยานแม่กันดีกว่ามาแล้วเราต้องซ่อมยานแม่ของเราให้สำเร็จวู้ โอเค เขาบอกว่าให้บัส grab magnet เหรอ ไหนอะ magnet อันไหนคือ magnet นี่ไงเรา ดีมากอ๋อให้เรา จับเหล็กดูดนะครับ โอเคครับดูเหมือนมันจะยังไม่พอนะครับเราต้องหาอีกหลาย part เลย ship part เยอะมากโอ้ยงานนี้กว่าเราจะเล่นจบนี่คงอีกนานเลยครับท่านผู้ชม โอ้เยอะมากจริง ship part แบบเต็มไปหมดนะครับ ทั่วดาวเลยอะครับ คือตอนนี้จุดประสงค์ของเกมก็คือเราต้องทำ challenge ให้ผ่านเยอะๆนะครับเพื่อเราจะอัปเกรดสูตรของเราแล้วก็มีชิ้นส่วนอุปกรณ์ ability ต่างๆให้เราเก็บนะครับแล้วก็ยังมีพวกคริสตัลแบบนี้อีกนะครับให้เราเก็บเพื่อใช้ energy นะครับเพราะหลังๆอ่ะ เวลาเราอัปเกรดสูตรอ่ะไม่แน่มันอาจจะใช้ energy เยอะขึ้นนะครับแต่สูตรมันอาจจะเจ๋งขึ้นตามลำดับนั่นเอง เนี่ยเราต้องเก็บให้หมดนะคริสตัลแล้วเวลาการเก็บคริสตัลเนี่ยเราต้องระวังให้ดีครับ เนื่องจากคริสตัลจะพาเราบินนะครับผม เราจะต้องเอามือหนึ่งจับดินไว้นะครับเอาอีกมือหนึ่งจับคริสตัลไว้มันจะไม่พาเราบินนะครับ ในถ้ำนี้มีอะไรเปล่าเฮ้ยยามตกน้ำอุ้ยอุ้ยเกือบตกน้ำดีนะบินขึ้นมาได้ โอ้ย ลืมตัวไปเลยอะนึกว่าลงน้ำได้เฮ้ยพืชใหม่ พืชใหม่เราต้องกด E ครับสแกน ป๊าบ ได้แล้ว มันบอกว่าพืชนี้แม่งกลิ่นคล้ายขนมปังปิ้งด้วยพูดแล้วหิวเลยยังมีอีกหลายอย่างให้เราไปนะครับลองปลูกพืชใหม่ดู ทำอะไรได้พืชใหม่น่าจะเด้งๆเหมือนกันแหละครับ น่าเด้งจริงๆด้วยนะฮะโอ้แต่ก็เด้งสูงอยู่นะ เด้งสูงใช้ได้อยู่นะพืชนี้ ใช้ได้เลย มี challenge ให้เราทำอีกแล้วเหรอ โอ้โห น่ากลัว challenge เนี้ย ไปเลย ไป ไม่เป็นไรฮะเรามีร่มชูชีพแล้ว ค่อยๆไปได้ครับโอ้โหเยอะมาก บ้าไปแล้ว โอ้ยลงไปนู่นเลยเหรอ ไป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 อุ้ย30 วิเองอะ เฮ้ยยากไปอะ1 นาทีโอ้โหถ้าทำไม่ได้เราต้องขึ้นมาใหม่อีกอะ บ้าไปแล้วไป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  ไปอีกทีเดียว เฮ้ยอีกแค่นิดเดียวเองเร็ว เร็ว5 วิ 5 วิเร็วบัสบัสบัสวิเดียววิเดียวโอ๊ย ทันไม่อยากจะเชื่อใจตัวเองอุ้ยคนลุ้นน่ะ มาแล้วมาแล้วคริสตัลจ๋าคริสตัลที่รัก อึ๊ด จึ๊บ ขึ้นไปเลย ฟิง เย้ วิอะไรอะ สามารถกด space โอ้ เฮ้ยเราสามารถพุ่งขึ้นมาได้อย่างนี้เลยอะ เฮ้ยสุดยอดว่ะ มันไม่ได้แค่แบตเตอรี่นะครับ มันเป็นอัปเกรดขึ้นไปอีกครับสุดยอด เฮ้ยเกมนี้มีอะไรหลากหลายมากกว่าที่เราคิดแฮะจริงๆนะ โอ้สุดยอดมากฮะ3 2 1โดดขึ้นไปวู้ กางร่มไปเลยกางร่มเสร็จไปถึงสักครู่หนึ่งนะครับเราจะโชว์ jetpack ที่เราอัปเดตมา ปึ๊บ ปึ๊บนี่พุ่งขึ้นได้ด้วยสุดยอด jetpack แม่งสุดยอดจริง มา ด่านนี้แล้วนะฮะด่านสุดท้ายก่อนที่เราจากกันไปดูซิว่าเราจะผ่านหรือเปล่า กด E ไปเลยไป ไป เราต้องใช้อันนี้ครับ ไปเลยโอ้ไม่ใช่ฟาดหน้าผมสิ โอ้ยฟาดหน้ากูอีกแล้วไปเลยส่งเข้าไปเอา อะไรเนี่ยเล่นอะไรส่งเข้าไปใหม่ ไปเลย jetpack พุ่งให้ถึงใช่ใช่3 อันถูกต้อง จบแล้ว1 challenge เร็วไปไหม ไปเลยพักพวกพาขึ้นไปหน่อยพาขึ้นไปเลย jetpack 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 เยี่ยมโอเค อย่างน้อยก็ถึงตรงนี้ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ เยี่ยม มาแล้ว challenge เรายังไงฮะ ขึ้นไปเลยเอ้ยอันนี้ไม่จับเวลาอีกแล้วดีจัง ชอบอันที่ไม่จับเวลามากครับโดดไป วู้ วู้ โอ้ยสนุกมากเลย เอ้ยเลยเลยเลย โอ้โห ไม่เป็นไรมี jetpack พุ่งได้อยู่ เอาจับนี่ว่ะ จับเวลาอุ้ยเราจะขึ้นไปยังไงให้ถึง หายแล้ว ขึ้นไปแล้วบ๊อบ บัสแล้วบัสไม่ถึงแน่เลยบัสปีนช้า โดดไปดิโดดไปโอ๊ยติดอะไรเนี่ยจะถึงอยู่แล้ว บ้าเอาไปก็ได้อย่าไปกลัวดิครับ ไป เลย ไปไป เลยไป ลงให้ตรงลงให้ตรง จะได้ถึงเลยไปเลยไปโดดขึ้นไป อึ๊บไปปีนปีนปีนเร็ว เอ้ยติดดิติดอะไรเนี่ย ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปเย้5แล้วเฮ้ย เปลี่ยนสูตรได้ด้วยท่านผู้ชม นี่ไงพอเรามาบัตสูตรเว้ย เปลี่ยนได้เปลี่ยนเป็นตาเฮ้ยเปลี่ยนได้หลายชุดเลยน่ารักอ่ะ เฮ้ยผมไม่รู้นะเนี่ย ไปดูดิ เฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยมีหลายชุดเลยอันนี้เหมือนซอมบี้เลยอ่ะ เฮ้ยทำได้หลายอย่างมากนะท่านผู้ชม อันนี้ยังล็อกอยู่นะ3ชุดโอเคบัตสูตรเปลี่ยนได้เยอะมากนะครับ อ๋ออันนี้คือเราค่อยๆปลดล็อกนะเหลืออีก3อันอาจจะเป็นแค่ชุดสูตรเฉยๆมั้ง ที่ทำให้เราแบบเปลี่ยนชุดอะไรอย่างงี้ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่ละกันนะครับผมถ้าใครรู้ว่ามันทำอะไรได้ก็บอกผมก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าตอนนี้เรามี2ชุดแล้วนะมี3ชุดแล้วมี original นะฮะแล้วก็มี อีกชุดหนึ่งนะครับที่เป็นตัวผึ้งแล้วก็ชุดนี้ครับที่เป็นเหมือนชาวนานะครับผมเป็นเหมือนซอมบี้ชาวนา <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะมาเก็บชุดสูทเพิ่มนะครับแล้วก็เก็บความสามารถของ บัตเพิ่มนะครับแล้วเราก็จะหาชิ้นส่วนให้ครบนะฮะก็น่าจะจบแล้วนะครับน่าจะหลาย part อยู่นะครับไงก็ฝากน้องๆติดตามชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับถ้าเกิดชื่นชอบกันนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอนะครับแล้วเราก็จะเป็นกำลังใจให้คุณตลอดไปนะครับ จะทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับจนร่างกายตัวเองไม่ไหวแล้วกันเนาะขอบคุณมากนะครับปลื้มใจมากที่ดู part แรกกันเยอะขนาดนั้นขอบคุณจริงๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ยังไงก็อย่าลืมดูคลิปเก่าๆตามนี้เลยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ
ไม่ธรรมดาจริงๆนะที่ของไทย แต่แข่งขันเร็วๆทำลายน้อยนะครับ
อย่าลืมแนะนำเพื่อนๆบอกต่อเพื่อนๆด้วยถ้าคลิปนี้สนุก
โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นแบบ challenge กันนะครับนะซึ่งแขกรับเชิญคนแรกก็มาเลยนะครับคุณขวัญเจ้าเก่านะครับ
แนะนำกันนะครับช่วยๆกัน แล้วเจอกันใหม่ครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปของผมก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะคร
เพิ่มเติมคือ นมใหญ่นะครับ
เออเพิ่มเติมคือนมใหญ่
ับ
ยังไม่จบกับนมนะครับ
โอเคครับผมก็จะมี Lucky Block ตรงนี้
<chuckles>